แกงเผ็ดเมนูสไตล์เกาหลีค่ะ วันนี้จะเป็นเมนูสไตล์แบบเกาหลีนะคะ แล้วก็ผัดกระเทียม ให้หอม แล้วใส่น้ำพริกเกาหลีลงไปค่ะ ก็จะมีโกชูจัง มุนหยอดลงไปนะคะ ทำเป็นแกงเผ็ดสไตล์เกาหลีค่ะ ผัดให้เขาเข้ากัน หมูเราก็จะเป็นหมูชิ้นนะคะ หมูชิ้นแผ่นบางหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะนำมาตุ๋นให้เนื้อไปเปื่อย ผักที่เราจะใส่วันนี้จะเป็นหัวไชเท้า ทำเป็นหัวไชเท้าชิ้นใหญ่ค่ะ โอเค แล้วเราก็จะเติมด้วย น้ำซอสเกาหลีนะคะ แล้วก็เป็นชิมคันจัง ใส่ลงไป แล้วก็ ทำไฟอ่อนๆก่อนนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน ขอให้ น้ำซอสของเราเข้าไปในเนื้อหมู ดีแล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ แล้วค่อย เร่งไฟค่ะ เริ่มหอมแล้วค่ะ แล้วก็ผักที่เพิ่มเติมก็จะเป็นถ้ามีหอมหัวใหญ่ก็ใส่หอมหัวใหญ่ใส่ต้นหอมลงไป เพิ่มเติมเป็นแครอทนะคะ รสชาติออกมากลมกล่อมมากๆค่ะ กับข้าวเกาหลีก็ ไม่ต่างกันกับบ้านเรานะคะ ก็รสชาติใกล้เคียงกัน จะเป็นบางเมนูแค่นั้นที่เป็นเอกลักษณ์ของเกาหลีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นกุจูจังนะคะ ทำกับข้าวถ้าเป็นแกงแบบแกงอ่อมอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย เริ่มเข้มข้นแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเติมในส่วนของน้ำ ลงไป แล้วก็เปิดไฟ ต้มให้เนื้อหมูของเรา เปื่อยยุ่ย เราก็จะใส่ในผง นัวนิดนึงค่ะ โอเค แค่นี้ก็ทำการปิดฝา แล้วเราไปเตรียมในส่วนของผักค่ะ ผักเราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีหอมญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าแทพา แครอททั่งกึ่น นี่ก็จะเป็นหัวไชเท้า หัวไชเท้าเราจะทำเป็นชิ้นใหญ่ๆค่ะ แล้วก็แครอท นี่หอม แล้วก็หอมเอาแค่ต้นเดียวพอนะคะ เพราะว่าต้นใหญ่ แค่นี้ มาดูเนื้อกันค่ะ เนื้อหมูตุ๋นของเรา ตุ๋นออกมาได้น้ำแกงสีสวยมากๆค่ะ แล้วเราก็เอาในส่วนของหัวไชเท้าลงไป แล้วก็ปิดฝาตุ๋นเนื้อหมูต่อค่ะ จนกว่าหัวไชเท้าของเราจะสุก เราถึงจะทำการปิดเตา ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ผักต่างๆลงไป ทำการตุ๋น หัวไชเท้าต้องตุ๋นให้เขามีความนุ่ม ถึงจะอร่อยค่ะ หน้าตาคล้ายกับเมนูไทยใช่ไหมคะ คล้ายๆกันเลยค่ะ รสชาติก็ใกล้เคียงกันมากๆเลยค่ะ ส่วนใบของต้นหอมเราจะใส่ที่หลังค่ะ แกงเผ็ดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โรยต้นหอมลงไปค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เมนูอาหารเกาหลีค่ะ